เหตุการณ์ขวัญใจในสถานีรถไฟ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ที่สถานีรถไฟเมืองฮันติงดัน อังกฤษผู้คนหลายรายวิ่งหนีออกมาจากสถานีท่ามกลางการจอดรถตำรวจรอบๆสถานีทั้งนี้ เกิดจากเหตุการณ์ไล่แทงคนบนรถไฟที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ขณะที่ขบวนรถไฟกำลังเดินทางจากดอนคาสเตอร์ไปยังสถานีคิงครอสในลอนดอน ตำรวจได้รับแจ้งเหตุการณ์เมื่อเวลา 19:39 น.และระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 10 คนในหมู่นี้มีผู้บาดเจ็บสาหัส 9 คนตำรวจได้จับกุมผู้ต้องสงสัยได้ 2 คนแต่ยังไม่ทราบแรงจูงใจที่แน่ชัดของเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมผู้คนจำนวนมากถึงต้องวิ่งหนีออกมาจากสถานีรถไฟ มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อย่างไร และทำไมตำรวจขนส่งอังกฤษถึงไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน นายกรัฐมนตรีอังกฤษคุณเคียร์ สตาร์เมอร์แสดงความเห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งและขอให้ประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานท้องถิ่นอย่างเคร่งครัด แต่ที่น่าสนใจคือทำไมต้องให้คำแนะนำเช่นนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อย่างไรมีข้อสังเกตใดบ้างที่น่าสนใจ เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าสังเกตต่อไปขอเชิญทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้และอย่าลืมติดตามข่าวอัปเดตเพื่อรับทราบข้อมูลเพิ่มเติม